กองทัพบกโต้แถลงการของโฆษกรัฐบาลกัมพูชาครับกรณีความตึงเครียดบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไทยได้ปฏิบัติต่อผู้ประท้วงชาวกัมพูชาตามหลักสากลและเป็นการดำเนินการภายในเขตอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงว่าพื้นที่เกิดเหตุที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วนั้นเป็นดินแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจนและไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของกัมพูชาด้วยการที่ชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งเข้ามาอยู่อาศัยจึงเป็นการรุกล้ำอย่างผิดกฎหมายซึ่งทางการไทยได้ประท้วงมาโดยตลอดแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขส่วนกรณีที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ไทยใช้ความรุนแรงทั้งกระสุนยางและระเบิดควันนั้นโฆษกกองทัพบกชี้แจงว่าเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนสากลเพื่อควบคุมสถานการณ์หลังจากที่มีการพูดคุยแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลและกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวมีการพกท่อนไม้เป็นอาวุธแล้วก็เข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับโดยพื้นที่ตรงนั้นคือตำรวจนะครับซึ่งควบคุมฝูงชนและก็ฝ่ายปกครองไม่ใช่ทหารอย่างที่ถูกกล่าวหาทางโฆษกกองทัพบกยังระบุด้วยว่าฝ่ายกัมพูชาต่างหากที่ไม่เคารพข้อตกลงและที่สำคัญยังพบว่าทหารกัมพูชาที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้มีการห้ามปรามผู้ชุมนุมเลยนะครับแต่กลับมีท่าทีสนับสนุนการจลาจลด้วยกองทัพบกจึงยืนยันว่าการกระทำทั้งหมดของฝ่ายไทยเป็นไปเพื่อระงับเหตุและป้องกันตนเองและมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความพยายามของกัมพูชาที่จะใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการลุกล้ำอธิปไตยและบิดเบือนข้อมูลเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย